สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสเปอร์ส คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนซิตี้ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ยี่สิบ ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาดิโอลา ยังคงไม่มีชื่อมาเตโอโควาซิชกับโรดิโกเอนันเดส ที่เจ็บอยู่ก่อนแล้ว ยังไม่พร้อมลงสนาม ส่วนซาวินโย ยอสโก กวาดีออล และฟิลโฟเดน ต้องรอเช็คฟิตกันจนถึงนาทีสุดท้าย แต่ข่าวดีคือพวกตัวหลักยังอยู่กันครบ โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์พร้อมยืนหอกเป้า คอยจบสกอร์ ส่วนเกมรุกด้านหลังมีออสการ์บ๊อบ แบร์นาโดซิลวา และเชเลมี่โดกู คอยประสานงาน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสเปอร์สกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านสเปอร์สของกุนซือโทมัสแฟรงค์ไม่มีนักเตะติดโทษแบนเพิ่มเข้ามา แต่ยังขาดราดูดรากูซิน เดยานคูรูเซฟสกี้ เจมส์แมดดิสัน และโคตะทากาอิที่บาดเจ็บยกชุดอยู่แล้ว เกมนี้ยังต้องฝากความหวังไว้กับริชาลิสัน ยืนหัวหอกไล่ล่าประตู โดยมีปาปซากับโมฮัมเหม็ดคูดุสคอยทำเกมอยู่ข้างหลัง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แมนซิตี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย เจมส์แทรฟฟอร์ด ดิโก้ลูอิส จอห์นสโตน รูเบน ดิอาส รายานไอนูรี นิโก้ กอนซาเลส ติยานีไรเดอร์ส ออสการ์ บ๊อบ แบร์นาโด ซิลวา เชเลมี่ โดกู เออร์ลิง ฮาลาน สเปอร์สจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดย กูเยนโม วิคาริโอ คริสเตียน โรเมโร เควิน ดันโซ มิกกี้ วานเดอร์เฟน เปโดร ปอโร โรดิโก เบนตังกู ปันยินยา เจสเปน ปัปซา โมฮัมเหม็ด คูดุส ริชาลิสัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุด คือเจ้าบ้านแมนซิตี้ ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย สิบเอ็ด ประตู มองดูภาพรวมแล้ว เกมนี้แมนซิตี้อาจดูเหนือกว่าทั้งศักยภาพและคุณภาพนักเตะ แต่สเปอร์สก็ไม่ใช่งานง่าย เพราะทีมของโทมัสแฟรงค์เล่นได้เป็นระบบเกมรุกคม และมักสร้างปัญหาให้ทีมใหญ่ได้ตลอด อย่างนัดล่าสุดที่อัดเบอร์ลี่ สามต่อศูนย์ ก็บอกได้เลยว่ามีทีเด็ดพอตัว ขณะที่แมนซิตี้ก็เพิ่งบุกถล่มวูฟ สี่ต่อศูนย์ มา แต่ต้องไม่ลืมว่าคู่แข่งปรับทัพเยอะ เกมนี้จึงอาจไม่ง่ายนักสำหรับเจ้าบ้าน และมีโอกาสที่สเปอร์สจะยันอยู่หรือแพ้แบบหวุดหวิด เปอร์เซ็นต์ที่แมนซิตี้จะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์สจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนซิตี้เปิดบ้าน ชนะสเปอร์สไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง
เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลีดส์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอล ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ หก ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตู เสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้า จะไม่มีไคฮาเวตส์ที่บาดเจ็บหนักต้องพักยาว รวมไปถึงกาบริเอลเฮซุสที่เจ็บอยู่ก่อนแล้ว แต่ข่าวดีคือยังมีวิกเตอร์โยเคเรสยืนค้ำแดนหน้า พร้อมด้วยบูกาโยซาก้า มาตินโอเดกาด และกาบริเอลมาติเนลลี่คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลีดส์กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ เจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์มห้านัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ สาม นัด ไม่แพ้ใคร โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ห้า ประตู เสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านลีดส์ของกุนซือดาเนียฟาเก้ไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบน ขุมกำลังหลักอยู่กันครบ และยังได้ยาก้าบิยอล ปราการหลังตัวใหม่พ้นแบน กลับมาช่วยทีมอีกด้วย เกมรุกมีดานิเอลเจมส์ โจเอล ปีโร และวิลฟรีด ยอนโต ลงล่าตาข่าย โดยมีอีธาน เอมปาดู คุมเกมตรงกลางสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย ดาวิด รายา เยเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาบิเอล มากันเยส ไมเลส ลูอิส สเคลี มาติน ซูบิเมนดี ดีแคนไรส์ บูกาโย ซาก้า มาติน โอเดกาด กาบิเอล มาติเนลลี่ วิกเตอร์ โยเคเรส ลีดส์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย ลูคัส แปรี่ เจเดน โบเกิล ปาสคาล สตรา โจโรดอน กาบิเอล กุดมุนสัน อันตอน สตรัก อีธาน เอมปาดู อาโอ ทานากะ แดเนียล เจมส์ โจเอล ปิโร และวิลฟรีด ยอนโต ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ ห้า นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตู เสีย สาม ประตู เกมนี้บอกเลยว่ามีโอกาสไส้แตกจริงๆ อาร์เซนอลที่เพิ่งบุกชนะแมนยู หนึ่งต่อศูนย์ กำลังได้ใจ แถมอาร์เตต้าเองยังออกมาบอกว่าทีมยังเล่นไม่ถึงมาตรฐานที่ต้องการ ดังนั้นแมตช์นี้จะถูกเร่งเครื่องใส่ลีดส์แบบไม่ไว้หน้า ศักยภาพของแข้งปืนใหญ่เหนือก็ชัดเจน โดยเฉพาะเกมรุกที่ครบเครื่อง และมีความหลากหลาย ขณะที่ลีดส์แม้จะเพิ่งชนะเอเวอร์ตัน แต่รูปเกมยังไม่ดีนัก การต้องมาเยือนถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม บอกเลยว่าเป็นงานหนักสุดๆ และมีโอกาสโดนถล่มยับได้เลย เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ลีดส์จะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะลีดส์ไปด้วยประตู สาม ประตูต่อศูนย์
เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเลเวอร์คูเซนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามไบอารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สาม ประตู วันนี้ทางด้านเลเวอร์คูเซนของกุนซือเอริกเทนฮากพึ่งพาลูกทีมถล่มคู่แข่งในบอลถ้วยมาแบบสบายๆ สี่ต่อ ศูนย์ ความพร้อมก่อนเปิดสนามยังมีนักเตะเจ็บอยู่ สอง ราย คือจานูเอล เบลโลซิอาน กองหลังที่เจ็บเอ็นเข่า และมาแตงเตอริเย มิดฟิลด์เชิงรุก ที่ยังเจ็บเอ็นร้อยหวาย ส่วนการจัดทัพน่าจะมีการปรับเล็กน้อย โดยใส่ชื่อเออร์เนสโปกูวิงแบ็กคนใหม่ มีลุ้นออกสตาร์ตตัวจริง ทำให้นาธานเทลล่าจะถูกดันขึ้นไปช่วยเกมรุก ร่วมกับอิบราฮิมมาซาแข้งใหม่อีกคนหนึ่ง เพื่อคอยปั้นเกมรุกป้อนบอลให้ปาตริกชิกเป็นคนจบสกอร์ตามเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์กันบ้าง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเก้า ประตู เสีย หนึ่ง ประตู วันนี้ทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ภายใต้การคุมทีมของคริสเตียนอิลเซอร์ พึ่งถล่มคู่แข่งในบอลถ้วยมาแบบสบายๆเหมือนกัน ด้วยสกอร์ สี่ต่อ ศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมมีนักเตะบาดเจ็บอยู่ สาม ราย ได้แก่ โอซานคาบัก ที่เจ็บเอ็นเข่า วาลองแตงแจงเดร ที่ข้อเท้าหัก และอดัมโฮโลเซกกองหน้าที่ต้องพักต่อ คาดว่าเกมนี้จะใช้ผู้เล่นเซตเดิมจากบอลถ้วยลงสนาม นำด้วยวอลเตอร์เบอร์เกอร์ และฟิสนิกอัสลานี ที่ยิงประตูได้ทั้งคู่ในเกมล่าสุด พร้อมกับมีทิมเลมเปเล่ หัวหอกใหม่ที่ย้ายมาจากโคโลน รอทำหน้าที่ล่าตะข่าย ส่วนแข้งใหม่อย่างวลาดิเมียร์คูฟาว โกกิมาชิดะ และเลออนอัฟดูลาฮู ก็ยังพร้อมลงช่วยทีมเหมือนเดิม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เลเวอร์คูเซ่นจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดย มาร์ค เฟลคเคน เอ็ดมองตับโซบา จาเรล ควานซา ปิเอโร อินคาปิเอ เออร์เนส โปกู โรเบิร์ต อันดริก อเล็ก กาเซีย อเล็ก กริมันโด นาธาน เทลล่า อิบบาฮิม มาซา ปาตริก ชิก ฮอฟเฟนไฮม์ จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดย โอลิเวอร์ บาวมัน โรบิน ราเนก โกกิ มาชิดะ แบร์นาโด วลาดิเมียร์ คูฟาว เลออน อัฟดุลลาฮู วาลเตอร์ เบอร์เกอร์ บาซูมานา ตูเร่ อังเดร คามาริช ฟิสนิก อัสลานี ทิมเลมเปเล่ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้บอกเลยว่าน่าดูสุดหยุด เพราะเป็นสองทีมที่มีการเสริมทัพ และการเปลี่ยนแปลงทีมพอสมควร แต่ถ้ามองภาพรวมแล้วเลเวอร์คูเซนยังดูครบเครื่องกว่า โดยเฉพาะการได้เล่นในบ้านนัดเปิดสนามแบบนี้ บวกกับนักเตะใหม่ที่เข้ามาใช้งานได้ทันทีทำให้แนวรุกของพวกเขาดูน่ากลัวจริงๆ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์แม้จะเพิ่งชนะเอเวอร์ตัน แต่รูปเกมยังไม่ดีนัก การต้องออกไปเยือนถิ่นเอมิเรตสเตเดียมบอกเลยว่าเป็นงานหนักสุดๆ และมีโอกาสโดนถล่มยับยับได้เลยทีเดียว ดังนั้นโอกาสที่เลเวอร์คูเซนจะคว้าชัยถือว่าสมเหตุสมผลครับ เปอร์เซ็นต์ที่เลเวอร์คูเซนจะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่ฮอฟเฟนไฮม์จะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเลเวอร์คูเซนเปิดบ้าน ชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ